อยากจะได้ยินจากปากเขาเหมือนกันว่าเหลี่ยมคืออะไรอ้อเชื่อว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะยังไงก็ขอปกป้องตัวเองและขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับคนที่จงใจที่คุกคามแล้วก็ทำร้ายอ้อเออก็ไม่ให้แล้วนะเงินอ่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นข่าวฉาว สวัสดีค่ะ มาดามอ้อ นฬาพร ไชยนินนะคะ ตอนนี้อ้อก็เป็นเลขานุการกรรมาธิการตำรวจนะคะ สภาผู้แทนราษฎรค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาอนุกรรมการนะคะ การท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ สำหรับเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ กรณีที่มีการพาดพิงนะคะของน้องโตโน่นะคะ แล้วก็ผู้ช่วยของเขาในรถนะคะ คลิปดังกล่าวนะคะ ตอนนี้ก็ มันก็มีผลกระทบนะคะ ค่อนข้าง เยอะเป็นวงกว้างเป็นไฟลามทุ่งนะคะ มีได้มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะคะ ที่เขา อาจจะเข้าใจผิดหรือไม่หวังดีกับเรานะคะ ก็ออกมีเพจหลายๆเพจนะคะ ออกมาโจมตีนะคะ ออกมาคุกคามคุกคามอ้อด้วยนะคะ ก็คือติดตามไปในที่ที่อ้อเรียนหลักสูตรผู้บริหารนะคะ แล้วก็ที่ทำงานแล้วก็ที่มหาลัยนะคะ ก็ถือว่า เราได้รับผลกระทบออกมายั่วยุนะคะ ออกมา พูดในสิ่งที่ไม่จริง แล้วก็ เราถือว่าเป็นการ discredit ทำให้เราเสียชื่อเสียงนะคะ อ้อก็ได้ดำเนินการนะคะ ไป ไปแจ้งความนะคะ ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ แล้วในในคดีหมิ่นประมาทนะคะ พรบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ พี ดี พี เอ นะคะ ในในตรงเนี้ยจริงๆอ้อก็เป็นคนใจเย็นนะคะ ค่อนค่อนข้างใจเย็นแล้วก็เป็นคนอยากจะให้มันนิ่งเงียบ ไปปล่อยผ่านอโหสิกรรมนะคะ แม้กระทั่งในส่วนของน้องโตโน่เองนะคะ อ้อก็ต้องเล่าก่อนว่า อ้อ ไปช่วยเขาไปช่วยน้องมีความปรารถนาดีจริงๆที่อยากจะช่วยน้องโตโน่ตอนนั้นที่เป็นรักษาการของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เรามีความปรารถนาดีที่อยากจะช่วยน้องนะคะ น้องเขาก็บทพิสูจน์ตัวเองว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา น้องก็ทำได้ดีมากจาก ทีมที่ติดลบจนกลายมาเป็นทีมที่ มีการจ่ายเงินเดือนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ้อก็เห็นความตั้งใจและประกอบกับอ้อเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็เรียนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพ คืออ้อก็อยู่ตรงนั้น อ้อก็เออช่วยน้อง คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราช่วยจน คนข้างในไม่ทราบด้วยซ้ำว่าอ้อช่วยอะไรบ้างนะคะก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันแล้วก็ไปเจอกันนะทานข้าวคือทุกอย่างอ้อก็มี พยานแล้วก็หลักฐานหมดนะคะ ออพอน้องเขาพาดพิง มันมันมันถ้าใช้คำว่าเหลี่ยมเนี่ยมัน ถ้าในในส่วนของคนที่ช่วยเขาอยู่นะคะมันก็รุนแรงเกินไป อ้อก็อ้อก็ไม่อยากจริงๆก็อโหสิกรรมแหละน้องเขาคงโดนอะไรมาเยอะแล้วแต่ในส่วนที่อ้อช่วยคำว่าสิบล้านนะคะตอนนั้นวันที่สามมีนาคมเราได้นัดน้องน้องได้นัดกินข้าวกันนะคะในในแถวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ อ้อก็บอกแล้วมีลูกค้ารายหนึ่งที่เป็นเอกชนนะคะก็ จะช่วยเหลือเรามาพี่ขอให้แล้วคือเป็นการใช้ connection ส่วนตัวขอมาได้ละสิบล้าน แต่เขาขออนุญาตแบ่ง split เป็น ปีละห้าล้าน นะคะก็เป็นสิบล้านปีละห้าล้านก็สองปีในฤดูกาลหน้านะคะอันนี้หมายถึงฤดูกาลหน้านะคะและอีกอันนึงก็คุยลูกค้าประมาณ สี่ ห้า หก รายแล้วอ้อก็มีหลักฐานในการพูดคุยแพ็คยังไม่เสร็จเลยแต่เราก็ช่วยเขาด้วยความที่แบบเออเราปรารถนาดีเนาะเราก็เห็นน้องเขามุ่งมั่นตั้งใจอ้อชื่นชมน้องโตโน่นะคะชื่นชมในความที่เขาสู้ตั้งใจทำเพื่อมหาลัยทำเพื่อฟุตบอล แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในวันที่สี่นะคะสี่เมษายนอ้อก็ได้นัดลูกค้ารายหนึ่งเป็นบริษัทมหาชนนะคะก็ขอขอเงินเข้าไว้ประมาณ หลายล้านแล้วก็มีการทำแพ็คให้ ไป present งานให้นัดลูกค้าให้ขอเงินให้แล้วก็ได้ประสานไปทางกลุ่ม กลุ่มไลน์ที่เรามีอยู่นะคะก็มีผู้ช่วยมีผู้จัดการแล้วก็น้องโตโน่ก็นัดให้หมดเลยทุกอย่าง นะคะก็ขอไปแล้ววันที่สี่ก็ present งานอะไรเสร็จอ้อก็ขอผู้ใหญ่อีกว่าช่วยแนะนำลูกค้าอื่นให้อีกได้ไหมคะให้น้องโตโน่อะไรประมาณเนี้ยแต่ปรากฏว่า ก็ก็ยังมีการพูดคุยกันดีอยู่น้องก็ยังพี่อ้อครับดีใจที่นำมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยอ้อก็ไม่คิดว่าพอหลังจากวันที่สี่เมษายน ก็ได้มีคลิปนั้นออกมาน่าจะประมาณวันที่สิบเอ็ด สื่อมวลชนก็ติดต่ออ้อมานะคะอ้อก็บอกว่าเออไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวแต่หลายๆ หลายๆสื่อก็บอกว่า ในในคลิปน่ะมีพาดพิงถึงมาดามอ้อด้วยนะอ้อก็อ้อก็อึ้งไปอยู่งั้นก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดว่าอะไรเขาก็ส่งสื่อมวลชนส่งมาให้ประมาณยี่สิบกว่าสื่อ พอฟังแล้วเราก็อย่างที่บอกว่าเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ช็อกแล้วก็จุกว่า ในการที่พี่หาลูกค้าให้ในการที่พี่นัดลูกค้าให้ขอเงินให้ แล้วลูกค้าผู้ใหญ่ ทุกคนที่พี่เคยไปขอร้องว่าเออช่วยช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ส่งคลิปกลับมาให้อ้อว่าคืออันเนี้ยก็คือบทพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่อ้อไปขอร้องให้ทุกคนช่วยน้องแต่สุดท้ายน้องมาพูดกับอ้อแบบนี้อะไรเงี้ยอ้อก็อยากจะถามน้องกลับไปเหมือนกันนะคะว่าคำว่าเหลี่ยม และคำว่าสิบล้านอะไรอะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยมัน อยากจะได้ยินจากปากเขาเหมือนกันว่าเหลี่ยมคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีมันมีลูกค้าบางอ่ายกตัวอย่างเป็นสายการบินก็แล้วกัน น้องในทีมติดต่อมาว่าให้อ้อช่วย หาสปอนเซอร์ที่เป็นสายการบินให้หน่อยนะคะแต่ตอนนี้อ้อก็บอกเอาทำไมอ่ะน้องนักบอลในทีมอะค่ะเขานั่งรถรถบัสอะ เพื่อจะไปแข่งบอล ในสถานที่ต่างๆซึ่งอ้อเคยช่วยสโมสรมาสองสโมสรนะคะอ้อรู้ว่านักกีฬานักบอลน่ะเวลาเขาจะไปแข่งอ่ะแล้วเขานั่งรถบัสไปนานๆ หลายๆชั่วโมงอ่ะในมันมันทรมานเกินไปแล้วมันไม่ได้กับ body เขาอะค่ะเขาจะเหนื่อยเกินไปขอโทรมาวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกาวันที่ยี่สิบเจ็ดอ้อโทรขอสายการบินให้วันที่ยี่สิบเก้าเขาก็ตอบตกลงช่วย ช่วยมาอ่า อ่าให้ค่าตั๋วให้น้องไปปีหนึ่งก็ให้ไปน่าจะเป็นล้านหนึ่งอะค่ะเราก็คือช่วยเราก็ไม่ได้ไปบอกใครว่าเราช่วยนะคนในสโมสรยังไม่รู้เลยว่าเราช่วยอะไรบ้าง เราไม่ได้ไปขอเราไม่ได้ไปประกาศว่าเราช่วยอะไร ตรงนี้อ้อถือว่า อ้อก็ปิดทองหลังพระแล้วอ้อช่วยเพราะชื่นชมอ้อช่วยเพราะอยากช่วยน้องๆด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่พอเกิดเหตุการณ์เหตุเอ่อ เอ่อคลิปเกิดขึ้นมันก็ลุกลามไปนะคะมันก็มีคนที่หวังดีและลูกค้าที่เขาเห็นอ้อไปขอร้องอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยให้กำลังใจเรานะคะเขาก็บอกอ้อมาเลยว่าเออองค์กรเขาเป็นบริษัทมหาชนเขาไม่สามารถมาสนับสนุนอะไรเอ่อที่เป็นลักษณะเสียภาพลักษณ์อยู่แล้วอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่อ้ออยากจะบอกแล้วก็โอเค อ้อก็ขอฝากแค่ว่า จริงๆอ้อโหสิกรรมให้น้องโตโน่นะคะแล้วก็น้องน้องน้องมายขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องอโหสิกรรมละแต่ตอนนี้สิ่งที่มีกระทบกับอ้อก็คือมันมีผู้ไม่หวังดีนะคะแล้วก็คนที่เขาไม่รู้ อ่าไม่รู้ความจริงว่าเป็นอะไรใช้แอดหลุมนะคะมาโจมตีอ้อนะคะ ลงในเพจนะคะ ทำทำลายชื่อเสียงนะคะ discredit อ้อนะคะแล้วก็เอาความจริงมาเหมือนกับ ขุดเรื่องตั้งแต่สมัย เรื่องที่ดิวกับเจ้าชายเรื่องนี้อ้อก็อยากจะพูดนะคะถ้าใคร สื่อไหนสนใจถ้าอยากรู้ความจริงอ้อยินดีอยากจะพูดเรื่องนี้นะคะ ขอความยุติธรรมขอความเป็นธรรมให้คนทำงานแล้วก็คนหาตังค์ไม่ใช่ให้อ้อเป็นแพะนะคะอ้อไม่อยากเป็นแต่สำหรับ เพจที่ทำทำลายชื่อเสียงอ้อแล้วก็คุกคามอ้อนะคะไปในเพจส่วนตัวคุกคามไปในสถานที่หลักสูตรที่อ้อเรียนแล้วก็ที่ทำงานอ้อ ผลกระทบตรงนี้อ้อได้ไปแจ้งความแล้วนะคะก็ดำเนินขออนุญาตดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะคะทำลายชื่อเสียงคุกคามนะคะแล้วก็ พรบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ พี ดี พี เอ อันนี้อ้อขอไม่ปล่อยผ่านเพราะว่าอดทนมาสองปีแล้วค่ะก็เราก็ต่างคนต่างอยู่เนาะต่างคนต่างทำงานแต่ครั้งเนี้ยอ้อเสียชื่อเสียงอย่างมากนะคะก็ยังไงอ้อก็ถ้าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกใครที่กำลังจะทำลายชื่อเสียงอ้ออีกโดยที่ไม่โดยที่ อ้อก็แมนแมนอะมาถามอ้อก็ได้มาคุยกับอ้อก็ได้ตรงว่ามันเป็นอะไรแต่อย่ากล่าวหากันนะคะมันก็อ้อขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองนะคะแล้วก็ปกป้องเอ่อ อ้อขอคือ อ้อเชื่อว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะยังไงก็ขอปกป้องตัวเองและขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับคนที่จงใจที่คุกคามแล้วก็ทำร้ายอ้อณปัจจุบันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์